สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งไฮไลท์ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ วันนี้มาเก็บผักชีล้อมนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปชมคุณตากันค่ะ วันนี้คุณตาก็ออกมาตัดฟืนให้เพื่อนบ้านค่ะ นี่แหละค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ขึ้นมาให้เราเก็บแล้วค่ะ บ่ยังพอได้เก็บได้กินอยู่ค่ะ เพราะว่าบ้านยายสนตอนนี้นะคะ หลังจากหิมะละลาย แล้งมากค่ะ ฝนยังไม่ตกอีกเลยค่ะ แต่ก็พอได้กินผัก พวกผักป่าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเก็บไปผัดปนหรือว่าเอาไปแกงปนกับหญ้าฟันสิงโตนั่นเองค่ะ เราก็เลือกเอาอ่อนๆเนาะค่ะ กำลังงอกเยอะแยะไปหมด ดอกผักกุ่มฝรั่งก็กำลังขึ้น ค่ะ
Tosi hyvä.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บผักชีล้อมด้วยกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศ ของวิถีของคนชนบทอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ อยู่บ้านนอกนี่แหละค่ะ หาผักหาหญ้ากินเหมือนกัน แต่หาง่ายค่ะ อยู่ลานบ้านอยู่ในแปลงผักแปลงดอกไม้นี่แหละค่ะ เต็มไปหมดไม่ต้องไปหาไกลค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะ หลังจากเก็บผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปชมบรรยากาศต่างๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปดูคุณตาว่าคุณตาทำอะไรกันค่ะ ตอนนี้เก็บผักชีล้อมก่อนค่ะ อยู่ในแปลงดอกไม้นี่เองค่ะ ดอกไม้กำลังจะขึ้น ตรงนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้ของเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ เพื่อนบ้านก็ถามว่าโซนเธอจะเก็บไปทำอะไร ยายสนก็เลยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเธอเห็นไหมที่ว่าฉันเก็บไปน่ะฉันเอาไปผัดไปทำกับข้าวนั่นเอง เขาบอกว่าบ้านเขาไม่เคยกิน ยายสนก็เลยบอกว่าพวกฉันกินเพราะว่ามันอร่อยมาก อันนี้ก็กำลังขึ้นค่ะ ถ้าโดนฝนอีกสักครั้งสองครั้งก็คงจะขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ดินยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ แถวบ้านยายสนดินยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย แต่ก็อุ่นได้หลายวันแล้วล่ะค่ะ มันยังไม่มีฝนนั่นเองค่ะ ถ้าว่าฝนตกนะคะ ก็ดินก็จะอุ่นขึ้นมาสักหน่อยนึง แต่ตอนนี้ก็ยังหนาวยังเย็นอยู่พวกผักก็ยังขึ้นได้ไม่เต็มที่ค่ะ ก็แถวรั้วบ้านค่ะ รั้วบ้านยายสนกับรั้วบ้านของเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของยายสนนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราถึงเก็บกินได้เพราะว่าพวกผักเราก็ปลูกตรงนี้เหมือนกัน อยู่ที่นี่สะอาดค่ะ ทำไมถึงบอกว่าสะอาด ไม่มีหมามีแมวมาขี้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นโวยกุกเกีย หรือว่าหญ้าฟันสิงโตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเอาไปแกงรวมกันค่ะ แล้วมาโวยกุกเกีย อะไรแต่เซกะ ริกรัวโห สิเตนเกตา ไทยรัวกะ Voi kukkia vähän kitkerä maku, mutta mä
I'm
laita suolaa ja sitten mä nyppätä vähän aikaa ottaa nesta pois,
overheated, can hardly sleep at night,
mutta kitkerä maku. Antaa nesta tulee ja sitten huudella.
doing crazy dreaming.
Sitten laittaa ruokaa.
You're the reason why. Hiding by the baby,
กำลังอ่อนๆอวบๆเลยค่ะกำลังกั้นดอกมีช่อ ดอกขึ้นมาค่ะ
losing my mind. Don't
พอกินแล้วมันติดใจนั่นเองค่ะ
try to save
นึกอยากจะกินแกงขี้เหล็กขมๆอะไรอย่างกันนี้ก็เลยจะเก็บผักนี้แหละค่ะ
My world is
ก็แกงปนกันนั่นเอง
faster, the tears and the laughter.
ช่วงนี้ตอนนี้เขากั้นดอกอยู่นะคะ ก็ ตรงช่วงดอกขมๆหวานๆนะคะ เหมือนผักไอ้นั่นเลยค่ะ ผักกันจองนะคะ ตรงช่อดอกเขาเห็นไหมคะ ตรงขาวๆตรงเง่าของเขา เขาอุ้มดอกอยู่ตรงนั้น ยายสนเอาไปกินโอ้อร่อยมากค่ะ นี่แหละค่ะ กระจาดนี้ก็คงจะพอ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปแกงกันค่ะ อันนี้ก็ดอกกลุ่มฝรั่งค่ะ พวกเมเปิลก็กำลังขึ้น ตะปุตะปิตะมุตะมิ เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ต้นจะสูงนิดนึง เดี๋ยวยายสนจะไปยืมบันไดเพื่อนบ้าน มาปีนเอานั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องหลบสายตาคุณตาก่อน เดี๋ยวคุณตาจะดุเอาเนาะค่ะ อันนี้คุณตาก็ตัดฟืนให้เพื่อนบ้าน พวกเราก็อยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เพราะว่าแฟนของเพื่อนบ้านแขนเขา
All kinds of crazy.
ข้างหนึ่งเขาทำไม่ได้นะคะเนาะ เราก็ช่วย
You heard what I said.
กัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ
Blame you, lover.
วันนั้นวันเกิดของคุณตาเพื่อนบ้านก็ทำเค้กให้คุณตา2
Some days my fear has me frozen.
ปอนด์ใหญ่ๆเลยค่ะ
I'm brave and
พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ อยู่ชนบทไม่อดงานทำค่ะ ฤดูหนาวก็ดันหิมะ ฤดูร้อนก็แบบที่เห็นนี่แหละค่ะ พอฤดูใบไม้ร่วงก็ คุณตาจะรีบทำฟืนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะยายสนจะตัดเสียงไปก็ใช้วิธีพากย์เอา อันนี้เป็นดอกไม้ที่ว่ายายสนเข้าไปในห้างแล้ววันแม่นะคะ พี่น้องๆคนที่เข้ามาชมในวันแม่ก็ จะได้ชมคลิปยายสนอยากจะได้ดอกไม้ชนิดนี้ละค่ะ เอามาปลูก อันนี้ลูกสาวของเพื่อนบ้านก็ซื้อวันแม่มาให้เขานะคะ คุณตาไม่ตามใจยายสนเลยค่ะ คุณตาไม่เคยตามใจก็แอบน้อยใจอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้ปัดไทยฟินเลย